สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพรรณ มีแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 เลขที่ 11 จะมานำเสนอเรื่องการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตในหัวข้อย่อยเรื่องคลีเวจค่ะ
คลีเวจเป็นกระบวนการแบ่งเซลล์เริ่มต้นหลังจากการปฏิสนธิของไข่และสเปิร์ม เป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาการของตัวอ่อนสัตว์และมนุษย์ กระบวนการนี้ช่วยเปลี่ยนเซลล์ไข่ที่ปฏิสนธิแล้วให้กลายเป็นหลายเซลล์ขนาดเล็ก โดยไม่เพิ่มขนาดของตัวอ่อนมากนัก คลีเวจคือการแบ่งตัวของไซโกตแบบไมโทซิสซ้ำๆ แตกต่างจากการแบ่งเซลล์ทั่วไปตรงที่ไม่มีการเจริญเติบโตของไซโทพลาซึม ทำให้เซลล์ลูกมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จุดประสงค์เพื่อสร้างมวลเซลล์หลายเซลล์ที่เรียกว่าโมรูลา
ลักษณะของคลีเวจ การแบ่งแบบสมมาตร เซลล์ไข่แบ่งเป็นเซลล์เล็กๆ อย่างสมดุล เกิดในสัตว์ที่ไข่มีไขมันน้อย การแบ่งแบบไม่สมมาตร เกิดเฉพาะส่วนที่มีไซโทพลาซึมไม่รวมไขมัน เกิดในสัตว์ที่ไข่มีไขมันมาก รูปแบบการจัดเรียงเซลล์แบ่งตามแนวตั้งฉากกันและแบ่งบิดเกลียว
ขั้นตอนของคลีเวจ ขั้นตอนที่ 1 เซลล์ไข่ปฏิสนธิเริ่มต้น ขั้นตอนที่ 2 ไซโกตแบ่งเป็น 2 เซลล์เท่ากัน ขั้นตอนที่ 3 เซลล์แบ่งเป็น 4 เซลล์ ขั้นตอนที่ 4 เซลล์แบ่งเป็น 8 เซลล์ และขั้นตอนที่ 5 เซลล์รวมตัวเป็นก้อนคล้ายลูกเบอร์รี่ ความสำคัญของคลีเวจเป็นขั้นตอนแรกของการสร้างตัวอ่อนหลายเซลล์ ช่วยให้เซลล์ลูกมีความพร้อมในการจำแนกเซลล์ เตรียมตัวอ่อนเข้าสู่ขั้นตอนบลาสโตซิสต์
คลีเวจคือการแบ่งตัวของไซโกตหลังการปฏิสนธิ โดยแบ่งด้วยไมโทซิสซ้ำๆ และไม่มีการเจริญเติบโตของไซโทพลาซึม ทำให้ได้เซลล์เล็กจำนวนมาก กระบวนการนี้นำไปสู่การเกิดก้อนเซลล์ที่เรียกว่าโมรูลา และพัฒนาต่อไปเป็นบลาสโตซิสต์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการสร้างตัวอ่อนและการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต